เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่น้องโทยะครับมาเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็มีชื่อรายการว่า ซี พี เอฟ Asia Amateur Weiqi Championship สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็อันนี้เป็นภาพบรรยากาศครับของการแข่งขัน ครั้งนี้น้องโทยะนะครับก็ทำการแข่งขันในรุ่น หนึ่งถึงสอง คิวนะครับ ซึ่งก็ต้องทำการแข่งขันทั้งหมด ห้า กระดานนะครับ ซึ่งผลการแข่งขันนะครับ ก็น้องโทยะนะครับสร้างผลงานได้ก็คือชนะไป สาม กระดานนะครับ แพ้ไป สอง กระดานนะครับ และนี่ก็คือเป็นช่วงของอ่าการนับแต้มนะครับ กรรมการก็นับแต้มกันให้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับ เขาก็จะมีอ่าพิธีมอบรางวัลนะครับ
คุณทศพิธอินทศรครับ
แล้วก็ลืม อ่า เสื้อแดงเข้าแล้ว เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม ชื่ออะไร เดี๋ยวลืม จะได้คุ้ม อุ้ย
มี Open Q ขาดสามคนนะครับ
หลังจากรับรางวัลนะครับ ก็เป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
ถ้าใครสามารถติดต่อเพื่อนได้ก็สามารถเรียกมาได้นะครับ
ของนักกีฬาในรุ่นหนึ่งถึงสองคิวนะครับ นี่นะครับคือใบประกาศนะครับที่น้องได้รับนะครับ ก็น้องได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หกนะครับ เสร็จแล้วก็คุณแม่ก็เลยมาถ่ายรูปเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่ติดตามชมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องโทยะต่อไปด้วยนะครับ